สวัสดีครับท่านผู้ชมและชาว YouTube ทุกท่านครับ นะครับคลิปนี้เจอกันช่วงเช้าๆนะครับหลังจาก เสร็จภารกิจนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะพาท่านมารับชมปัญหานะครับเกี่ยวกับเงาะนะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมต้นเงาะ ถึงไม่ออกดอกนะครับ ทีแรกนะครับผมกะว่าจะทำต้นนี้นะครับให้ให้ติดดอกนะครับเพราะว่า ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าจะลองทดสอบดูนะครับ แต่ตัวนี้สิ่งที่เห็นนะครับก็คือเขาเป็นยอดออกมานะครับ ทำไมเขาถึงเป็นยอดออกมานะครับ มันผิดพลาดตรงที่ระบบ ระบบน้ำนะครับระบบน้ำของผมเนี่ยนะครับ จริงๆผมทำการงดน้ำแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแทงช่อดอกนะครับแล้วก็ กะว่าจะ ให้ใบเขาเริ่มร่วงแล้วก็จะกระตุ้นน้ำนะครับเพราะว่าเงาะเขาจะชอบแบบนั้นนะครับเขาถึงจะออกดอกนะครับ แต่บังเอิญท่อแตกนะครับท่อน้ำข้างล่างจะแตกนะครับพอแตก เสร็จนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใบเขาก็เขียวนะครับไม่ร่วงนะครับแล้วก็แตกยอดออกมานี่ครับ แทนที่จะเป็นดอกนะครับก็เป็นยอดนะครับ ท่านใดที่ปลูกเงาะนะครับต้อง ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่จะทำดอกนะครับก็ อย่าให้น้ำเลยนะครับ นะครับอย่าให้น้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราให้น้ำเนี่ยนะครับเราก็จะบังคับดอกไม่ได้นะครับสำหรับต้นเงาะนะครับ นี่ฮะ ทีนี้ก็พอ มาสังเกตดูนะครับก็รู้สาเหตุแล้วนะครับว่า ท่อท่อน้ำเนี่ยนะครับมันรั่วนะครับ ก็เลยทำให้ ต้นเงาะเนี่ยครับได้รับน้ำตลอดนะครับ แต่ผมก็จะ ยังจะทดสอบอีกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็ได้ซ่อมแซมแล้วนะครับ ก็จะปล่อยให้เขา ออกยอดชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังยังยังสามารถที่จะทำดอกได้อยู่ประมาณช่วง ปลายกุมภามีนานะครับเดี๋ยวรอรอยอดชุดนี้ ให้เขาแก่ก่อนนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ งดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้คือความผิดพลาดนะครับ ส่วนต้นที่ งดน้ำได้นะครับที่อยู่ ช่วงด้านบนนะครับ ก็เริ่มเห็น ช่อดอกออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศอากาศหนาวมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับช่วงช่วงนี้นะครับปลายเดือนมกรานี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือ มาอัปเดตนะครับ สาเหตุที่ปลูกเงาะแล้วทำไมเงาะไม่ออกดอกนะครับ เป็นเพราะว่าเขาได้รับความชื้นนะครับ หรือว่าได้รับน้ำ พอได้รับน้ำนะครับเขาก็จะ ดึง ธาตุ ไนโตรเจนนะครับหรือว่าธาตุอาหารต่างๆนะครับที่มากับน้ำนี่นะครับ ที่น้ำเป็นสื่อเนี่ยครับเข้ามาเลี้ยงใบนะครับเลี้ยงยอดนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิด เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ หรือฤดูแล้งเนี่ยนะครับต้นเงาะเขาขาดน้ำเนี่ยนะครับ เขาก็จะหยุด หยุดการเจริญเติบโตนะครับ เพื่อที่เขาจะสะสมอาหารแล้วก็ดึงอาหารที่เขาสะสมไว้เนี่ยนะครับ ขึ้นมากินแทนนะครับ สะสมอาหารพวกนั้นนะครับ ก็จะมีธาตุอาหารที่ สามารถบำรุงให้เกิดช่อดอกได้นะครับ อันนี้คือหลักการของพืชของต้นเงาะนะครับ นะครับแต่ก็ยังไม่ท้อนะครับก็ยังทดสอบอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วต้นนี้ออกดอกนะครับ แทงช่อดอกนะครับ ปีนี้ก็เลย ว่าจะเว้นนะครับต้นนี้ไม่ได้ทำดอกนะครับก็เลยให้น้ำ นะครับพอให้น้ำนี่ครับยอดเขาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าต้นนี้นะครับงดน้ำนะครับยอดเขาก็จะดำนะครับดำออกสีน้ำตาล พอดำออกสีน้ำตาลแล้วเรากระตุ้นให้น้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะออกเป็นช่อดอกทันทีนะครับ ทำง่ายๆนะครับทำเป็น อ่าให้เป็นช่อดอกเนี่ยนะครับสำหรับสำหรับต้นเงาะเนี่ย นะครับจะออกดอกง่ายนะครับ สำคัญคือ อ่าควบคุมน้ำนะครับ นี่ครับ ปีที่แล้วผมทดสอบต้นนี้นะครับปลูกได้อายุสองปีนะครับ สองปีแต่ว่าต้นเขาจะเล็กเพราะว่าผมตัดนะครับ ตัดนี่คือบังเอิญไม่ได้ตัด เองนะครับใช้ตัดหญ้านี่แหละครับตัดไปตัดมาก็ มาตัดเอาตรงปลายตัวนี้ขาดนะครับ ต้นเขาก็เลยเตี้ยนะครับแต่ว่าลำต้นใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าเตี้ยนะครับ พอเขาแตก ยอดออกมา ก็เลยไม่ได้รดน้ำเลยนะครับปีที่แล้ว ปล่อยเลยนะครับพอปล่อยปล่อยมาสักพัก ก็เข้าสู่ช่วง ปลายมกรานี่แหละครับ ช่วงเดือนมกราช่วงนี้แหละครับเดือนนี้ ก็เลยให้น้ำเต็มที่เลยเพราะว่าใบเขา ปีกายนี่คือแห้งนะครับแห้งเหมือนจะตายก็เลยให้น้ำเต็มที่ พอให้น้ำเต็มที่เนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าเขาออกเป็นช่อดอกแทนนะครับ ช่อดอกมาเต็มเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับส่วนปีนี้ก็เลยว่า ต้นเขาเล็กอยู่นะครับก็เลยให้น้ำปกตินะครับก็เลยมีแต่ช่อยอดนะครับ นี่ครับ ก็เลยมาบอกนะครับปัญหาทำไมเงาะไม่ออกดอกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ปลูกไว้ทานเองนะครับที่บ้านต้นสองต้นนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ฉีดตัว ฮอร์โมนช่อดอกนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ถ้ามีหลายต้นนะครับก็สามารถฉีดบำรุงได้ตั้งแต่ต้นเดือนมกรานะครับ ดอกเขาก็จะมาช่วงประมาณ ประมาณนี้แหละครับประมาณปลายปลายเดือนนี้แหละครับหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ ยังไงท่านใดที่รับชมแล้วนะครับ ยังไม่ติดตามก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ